สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับสะโพกไก่ถอดกระดูกนะครับและเดี๋ยวนี้ผมจะทำเมนูไก่ย่างพริกแกงให้ดูกันนะครับ ไป ลุย เครื่องแกงสำหรับหมักไก่นะ น้ำมันนิดนึงพริกแกงแดงนะครับผมใช้ประมาณ40กรัม พริกแกงใต้นะครับใช้ประมาณ20กรัมพอ ผัดไม่ต้องนานนะครับให้พริกแกงมีกลิ่นหอมออกมานิดหน่อยก็พอแล้ว หัวกะทินะครับ250 ซีซี น้ำตาลมะพร้าวนะครับ2ก้อนน้ำปลา2ช้อนโต๊ะใบมะกรูดสัก5ใบฉีกให้มีรอยนิดหน่อยพออย่างนี้แล้วก็โยนลงไปคนให้เข้ากันดีนะครับแต่อย่าให้กะทิเดือดล่ะชิมรสหน่อยก็ได้นะครับขาดอะไรก็ค่อยเติม ขาดหวานนะผมจะใส่น้ำตาลมะพร้าวอีกสัก1ก้อนเล็กๆทิ้งไว้ให้เย็นนะครับพริกแกงสำหรับหมักไก่ของเราระหว่างรอเครื่องแกงเย็นนะครับผมจะหั่นตามลายเนื้อนะครับจะไม่หั่นขวางลายเนื้อนะผมต้องการให้มันเป็น texture ที่เป็นแบบเนื้อหนึบ ไม่เนื้อเปื่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปหมักในเครื่องแกงอะ เนื้อไก่มันจะนุ่มขึ้นหั่น เฉียงๆ ให้ได้ชิ้นยาวประมาณนี้นะครับหรือยาวกว่านี้ก็ได้ ไก่ที่เราหั่นไว้นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็จะเทนี่ เครื่องแกง ใส่ลงไปสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อหมักไก่ อีกครึ่งหนึ่งผมจะเก็บไว้สำหรับเบสตอนเอาไก่ไปย่างนะไก่มันจะได้มีความชุ่มฉ่ำอยู่ตอนที่เราปิ้ง ถุงมือสะอาด ขยำเลย มันต้องอร่อยแน่นอน อันนี้ครั้งแรกนะ ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน <laughs> แต่ผมว่ามันน่าจะอร่อย หมักไว้อย่างต่ำ3ชั่วโมงนะครับหรือถ้ามีเวลาค้างคืนดีที่สุด4ชั่วโมงนะครับสำหรับไก่ยิ่งนานยิ่งอร่อยและนี่ผมมีไม้เสียบลูกชิ้นแช่น้ำไว้ไม่ให้มันดูดความชื้นของไก่นะครับแล้วก็ไม่ให้มันไหม้ด้วยเวลาเราปิ้งส่วนอันนี้กระดาษไข เดี๋ยวเราจะมาเสียบไก่แล้วก็วางทิ้งเอาไว้ก่อนตรงนี้นะ ค่อยๆทำนะไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่า ผมบอกเลยว่า มันจะต้องอร่อยแน่นอน ดู ความใหญ่ของไม้ก็แล้วแต่ความชอบคนเลยนะ ผมก็จะเสียบไม้ใหญ่หน่อยแล้วกัน ผมจะปิ้งทั้งหมด 8 นาทีนะครับ ก็กลับด้านทุกๆ 1 นาทีเนาะ แล้วก็ผมจะทาน้ำซอสที่เราหมักไก่เอาไว้ครับ ทุกครั้งที่เรากลับด้าน ไก่มันจะได้มีความนุ่มชุ่มฉ่ำ ผมจะใช้ช้อนช่วยเบิร์นมันนะครับ ความเกรียมก็แล้วแต่เราต้องการเลยว่าเราอยากจะได้เกรียมแบบประมาณไหน เสร็จ กินแล้วครับ ไก่ย่างเครื่องแกงนะครับ ก็ครั้งนี้ผมใช้เป็นแกงแดงที่เอาไปหมักไก่เนาะ มันก็จะมีสีแดงแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้มันเป็นสีเขียวเหมือนแกงเขียวหวานได้นะครับ รสชาติไม่ต่างกันเลย โอ้ น้ำลายไหล นี่มะนาวครับ บีบหน่อย ให้มันมีรสนะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ กินแล้วครับ อร่อย อร่อยจริงๆ เนื้อไก่นุ่ม เด้ง ฉ่ำ แล้วก็ กลิ่น มันจะไม่ได้กลิ่นเหมือนแกงไก่ที่เรากินนะครับ มันจะออกคล้ายๆกับกลิ่นเหมือนหมูสเต๊ะเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความเผ็ด แล้วก็ความมันที่แบบ กลมอยู่ในคอมากกว่า รสชาติมันจะหนักๆอยู่ในคอเลย ได้บีบมะนาวตัดลงไปนิดนึงนะ มันจะสดชื่น ผมไม่เคยกิน ไก่ย่างรสชาติแบบนี้นะ นี่ครั้งแรกอร่อย อร่อยเลยอะ อร่อยมาก โอเค แล้วผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย